สวัสดีครับพบกับผมนายแบ็กบีนะฮะกับเกม Resident Evil 4 Remake นะฮะในที่สุดเราก็ได้เล่นแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 24 มีนาคมนะ ผมได้เล่น Day 1 ด้วยแหละ ทั้งๆที่ซื้อเป็นแผ่นนะ ผมก็ไม่คิดว่าจะได้ Day 1 และในแผ่นนะฮะก็แน่นอนว่าเขาก็จะมี โค้ดของแผ่นเกมมาให้ ซึ่งมันเป็นที่ห้อยปืนกับเคสหรืออะไรสักอย่างผมดูไม่ออกนะฮะและนอกจากนั้นเองผมก็ได้เข้า store ไป แน่นอนว่าเล่นวันแรกก็ต้องซื้อของแล้ว <laughs> ผมซื้อปืนพกกับปืน shotgun มา <laughs> แต่มันไม่ใช่ปืนที่กระสุนไม่จำกัดนะ ไม่รู้ดิผมไม่ได้ดูข้อมูลนะ มันน่าจะเป็นแค่ ปืนพิเศษที่แบบว่า เฉยๆนะฮะ คือแบบไม่มีในเกมอ่ะไม่มีให้เราไปเก็บในเกมอะฮะ ความแรงมันอาจจะไม่ได้แรงมาก หรือว่าอาจจะอัปเกรดอะไรไม่ได้ดีเท่ากับปืนที่เราเก็บได้ทั่วไปในเกมนะฮะ แต่มันเท่ <laughs> โอเค ลุยกันเลยนะครับผม มา new game ไปเลย สำหรับผมนะครับผมเป็นชนชั้นวรรณะที่กระจอกงอกง่อยมาก ผมจะเล่นแบบโหมดกระจอกแล้วกันนะฮะล้อเล่น <laughs> เล่น standard ดิ <laughs> โอ้ยอารมณ์ดีสุดๆนะฮะแหมเกมนี้นี่โคตรรอ คือถ้าเป็นซีรีส์ Resident Evil นี่ ถ้ามันไม่ใช่ First Person เนี่ย ผมตามเก็บหมดอะ ยกเว้นภาค Zero กับภาค1นะฮะ ที่ถึงแม้ว่าจะรีเมคออกมาลงบน PS4 อะไรผมก็ไม่ได้เล่น เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด ผมเริ่มเล่นตั้งแต่ภาค 3 เป็นต้นมานะฮะใน PlayStation 1 นะ ภาค 3 นี่เป็นภาคโปรดของผมมากเลย ลูกรักของผมคือจิลวาเลนไทน์นะฮะแหมถ้าได้สาวอย่างแบบจิลวาเลนไทน์แต่งงานกับจิลนี่โอ้โหคงจะแจ่มนะดู เริ่มกันเลย ไม่มีซับไทยนะฮะ
Y que aquí te ofrecemos.
และก็ไม่มีซับไตเติลด้วยหรือ แต่ตูใส่ซับไตเติลมานี่
De tu gloria la ilumine hacia el
โอ้ย ภาพสวยขึ้นเยอะ
arrastrado por la lujuria y el pecado, y acógelo en el paraíso, en tu seno inmaculado. Oh Señor,
ไอ้เหี้ย
nuestra
โอ้ มาถึงก็ มีการสะบั้นคอกันแล้ว เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าเสียงเกมมันดังไปไหม
September 30th, 1998.
ตุลาคม 30 นะฮะ
It's a day I'll never forget.
เอ้ย September ไม่ใช่ตุลาคมดิ <laughs> October ถึงจะเป็นตุลาคม
The cop inside me died that day.
เนาะ
And that night, Raccoon City was wiped out,
อ๋อ อันนี้เขาเล่า เรื่องอดีตนะฮะ
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
September มันต้องเป็น
Somehow I made it out, but too many others
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program.
October November September นี่มันเป็นสิงหาหรือเปล่านะ
Not that I had a choice.
กันยาดิ September
The training, punishing missions,
เดือน 9นะฮะ 8 สิง หา 9 กันยาใช่เดือน
nearly killed me.
9 September เดือน 9 นี่
But at least I kept my mind off everything.
กูมามัวพะวงกับเรื่องเดือนจน ลืมแปลเนื้อเรื่อง
If I could just forget what happened that night.
เลยเหรอ
The pain,
โอ้เสียงเกมมันดังมากผมไม่แน่ใจว่าเสียงผมจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวปรับเสียงนิดนึง
even for a second. This time, it can be different.
It has to.
ผมเปิดเสียงเกมดังไปปะวะ อันเมื่อกี้นี้คือเขาพูดถึงอดีตของลีออนนะฮะว่าก่อนหน้านี้ลีออนเคยเจออะไรมาในแรคคูนซิตี้ก็คือภาค2นั่นเองนะฮะแล้วหลังจากที่ออกจากแรคคูนซิตี้มาแล้วอ่ะเขาได้เข้าไปร่วมกับไอ
So tell me, Yankee,
ประธานาธิบดีนะฮะเป็นหน่วยลับได้รับการฝึกเป็น
why did you come to this horrible place?
พิเศษ คุณมาที่นี่ ทำไม
As close to nowhere that I've ever seen.
คุณมา ที่ที่น่ากลัวแบบนี้ทำไมนะฮะ
Let's just say, looking for someone.
จะพูดยังไงดีอะ มาตา มหาอะไรบางอย่างนะฮะ
That someone must be very important, huh? The chief gave the orders himself. Help him, he said.
I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows.
พูดถึงมัชเมลโล่ด้วย
Or maybe you did.
คือ ภารกิจของลีออนเป็นความลับนะฮะตำรวจ2คนนี้ตำรวจใน
You have a strange sense of humor.
พื้นที่ 2 คนก็เลยไม่รู้นะฮะว่าลีออนมาทำอะไร
I'm gonna let you in on a little secret. Just between us.
โหแต่ภาพสวยขึ้นเยอะเลยอะได้เห็นหน้าตำรวจแบบว่า
A lot of people have gone missing around here.
ที่เป็นตัวประกอบอะ ฮะชัดเจนขึ้นเยอะเลย
And it's been that way for a while now.
เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้จักหน้าตาเขานะฮะว่าหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้
Well then, should be just another day in the office, right?
I mean, last week there was a search for some missing hikers.
I'm sure you'll do your best to help me.
ฉันมั่นใจมันค่อนข้างมั่นใจนะฮะว่าพวกคุณจะช่วยเราได้ ไอ้แว่นหรือว่าลุงว่าที่จะไปโดนเสียบไม้อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยอยากรู้จัง คนไหนวะ มันจะมีคนที่โดนเสียบไม้ในหมู่บ้านใช่ไหมแล้วก็อีกคนหนึ่งที่โดนไปโยนให้ปลากินนี่ไหมฮะถ้าเนื้อเรื่องเก่านะภาค เก่านะ
This is it.
I think this is it นะฮะฉันคิดว่าก็น่าจะแถวๆนี้แหละที่นี่แหละ
Nature calls, huh? I'll be right back.
ธรรมชาติเรียกร้องอะนะขอโทษทีเดี๋ยวกลับมาก็ น่าจะลงไปยิงกระต่ายนั่นแหละ
Qué frío.
¿Te has bebido el bar entero?
In Spanish เอาเราอยู่อันนี้ที่สเปนเหรอเนี่ย มึงไปฉี่เหรอ
You smoke?
เดี๋ยวนะคุณสูบบุหรี่ไหมไม่อะเดี๋ยวนะแสงเหมือนแสงเข้าผมภาพสะท้อนมองไม่เห็นว่ะ ทีวีบ้านผมมันหันไปในมุมที่ไม่ค่อยดีเลยฮะแสงสะท้อน ต้องเล่นกลางคืนจริงเหรอ
Vaya sitio más tétrico.
งั้นเช้านี้คือตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 4แล้วนะครับผมเล่นอยู่
¡Eh!
ก็กะว่าจะเอาคลิปลง 6 โมงเย็นวันนี้แหละแต่ว่า
¿Hay alguien ahí?
คงเล่นไม่นานนะครับเพราะว่ามันเหมือนมันมีเรื่องของแดดที่มันแสงที่มันสะท้อนนะทีวีที่ผมเล่นเกมมันอยู่ข้างล่างไงมันไม่ได้อยู่ในห้องนอน มันเลยมีเรื่องของแดดที่มันสะท้อนเข้ามาในมุมนี้พอดีนะทำให้ผมมองไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ก็เอาเถอะ เล่นได้นะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อคืนนี้อย่างยาวๆเลย ส่วนเนื้อเรื่องไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมแปลบ้างไม่แปลบ้างคือบางทีก็แปลไม่ออกนะฮะ <laughs> ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะ
He sure is taking his time.
<laughs> บอกไว้ก่อนเลยแปลผิดแปลถูก นะฮะต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่แปลภาษาอังกฤษเก่งนะภาษาอังกฤษ
Did he fall in?
ผมนี่อาจจะ5
Maybe you better go and take a look.
เต็ม 10 เท่านั้นเอง แค่พอแปลได้นะฮะแต่ว่าไม่เก่ง อยากได้ซับไทยจัง I will watch the car นะฮะ
Wouldn't want to get a parking ticket.
So much for helping me.
มันบอกว่า parking ticket เหรอ หาตั๋วจอดรถให้ด้วยเหรอ มันจะเฝ้ารถอยู่ตรงนี้หรือไง ตอนนี้คือเราลงมาสำรวจแล้ว เย้เย้เย้ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว นี่ชุดหนังลีออนนี่ผมก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย มาซื้อของเป็นของจริง เอ้ย แล้วปืนของตูล่ะ ปืนที่ตูซื้อมามันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวกดอะไรบ้าง แม่งไม่สอนอะไรเลยเหรอ chapter 1ฮะ โอ้ มันแบ่งเป็น chapter เหรอ มีรองเท้าบูทด้วย See what talking so long นะฮะ มันสอนเราเดิน อันนี้คือบ้านเหรอ มันคือแสงมันสะท้อนทำให้ผมมองไม่ค่อยเห็น เฮ้ย มุมมองกับวิวมันเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันว่าตอนเริ่มต้นเกมเราจะเดินไปตรงไปเจอบ้านเลยใช่ไหม อันนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันว่ะ Resident Evil มันต้องอย่างนี้แหละ มุมมองบุคคลนี้นะฮะ บุคคลที่3มองผ่านไหลนะฮะ แต่จริงๆต้นฉบับมันก็จะตั้งแต่ภาค1ภาค2ภาค3มันก็จะเป็นแนว R1 to run L3 กับ R1 อ๋
How far could he have gone?
อได้2อย่างคือกด R1 วิ่งหรือว่าอันนี้ก็ได้ เสียงกาเหรอ มันเป็นทางเชื่อมกัน อ๋อเดี๋ยวนะ ตรงนี้มันตันเราต้องเดินอ้อมอยู่แล้ว ก็คือผมมาถูกทางโดยไม่รู้ตัว โอเค กด R1 วิ่งก็ได้ ถ้าใครที่กดไอ้อนาล็อกลงไปไม่ได้นะฮะเจ๋งว่ะ ภาคนี้ทำได้ดีมาก นี่อะไรอ่ะ ซากกวางเหรอ แล้วมีเทียนวางอยู่3เล่มนะฮะ แล้วก็มีซากกวางมูด ไม่มีอะไรขึ้นมา และให้ตัวสำรวจเพื่อ ไม่บอกว่าคืออะไรนะ แต่เหมือนให้เราดูชวนแหวะเล่น โถถังกะละมังตุ้งแช่ ทำไปทำไมเนี่ย แล้วก้มยังไงวะ ก้มก็ไม่ได้เหรอ กดโอ นี่ไง สอนให้กูก้มแล้ว อีกานะฮะ มาถึงเจอบ้านแล้ว เย้เย้ นี่อะไรเอ่ย มีกระดูกปะ ใช่กระดูกปะหรือเศษผ้าวะ บ้าจริง โอ้ยดูมีดนะฮะ แหม อันนั้นน่าจะเป็นเขียงหรือเปล่า ขอนไม้ เขียงขอนไม้ มันสับตัวอะไรอยู่เปล่าวะ เหมือนตัวบีเวอร์หรือเปล่าวะ เฮ้ย เสียงอะไร ผมไม่ใช่สาย speedrun หรือเล่นเร็วอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ ผมชอบสำรวจทั่วๆ อ๋อ เมื่อก่อนคือจะมีเข้าทางข้างบ้านได้ ตอนนี้คือมึงปิดหมดเลย ไม่ให้กูเข้าว่างั้น ชักปืนออกมาอีท่าไหนก่อน ตอนนี้ร่วมรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว อยากชักปืนแล้วจ้า ข้างบ้านที่มันจะมีรถเข็นให้กระทืบลังเพื่อเอากระสุนปืนนี้ไม่มีแล้วเหรอ ให้ความรู้สึกแปลกใหม่เหมือนกันนะเนี่ย ถึงจะรู้คร่าวๆว่าต้องเดินไปเจออะไร แต่ก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะฮะ มีเสียงอะไรบางอย่างอยู่ในบ้าน มีตะเกียงด้วย ซึ่งตะเกียงนี้นี่ ถ้าในภาคเก่านี้เราเหมือนไม่ใช่ตรงนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็นหนึ่งใน collectible นะฮะ เก็บไว้ขายได้ ภาคนี้จะยังมีการเก็บสมบัติไปขายของก่อนนะ โอ้โห บ้านเหรอเนี่ย โอ้ยมึงหั่นฟืนไว้เยอะมากเลย เฮ้ย บ้านมีความดูเป็นบ้านมากขึ้น
Anyone home?
มีใครอยู่บ้านไหมครับ Anyone home มีใครอยู่บ้านไหม มีใครอยู่ข้างในไหม อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็แปลง่ายๆว่ามีใครอยู่บ้านไหมนั่นแหละ แต่มันมีคนปิดประตูอัดหน้าเราอะเราจะยอมได้เหรอ มันมีความเป็นห้องมากขึ้นนะฮะ เมื่อก่อนนี้บ้านแม่งไม่มีอะไรเลย ในภาคเก่านะฮะ เข้ามาก็เป็นโต๊ะกินข้าวเป็นอะไรเลย โอ้โห อนาล็อกมันยังเดินเองอยู่วะ อนาล็อกเดินซ้ายนะฮะ แต่เดินไม่เยอะเท่าไหร่ ครูชามนะฮะ Judgment is Night นะฮะ เดี๋ยวนะ Night Night ที่แปลว่าคืนหรือเปล่าวะ แต่ว่าทำไมมันดูตัวหนังสือมันไม่ครบวะ NIGH มันไม่มีตัว T มันตกตัว T ไป Judgment ก็คือพิพากษาเหรอ แต่มันไม่ใช่ Night ตอนคืนเดี๋ยวผมต้องเก็บศัพท์นี้ไป search ดูนะฮะ ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันหมายถึงอะไร โอเค แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ มีแต่ห้องนอน ตูมีปืนเหน็บอยู่ที่ขากางเกงอยู่หนึ่งกระบอกนะฮะ ผมว่าอาวุธที่ผมซื้อมามันน่าจะอยู่ในลังเครื่องมือนะฮะ ตรงจุด save แน่ๆ ชิ ดูข้าวของอะไรก็ยังไม่ได้เลยนะว่าเรามีปืนมีอะไรกี่นัดเนี่ย นี่คือพลั่ว เปิดเข้าได้แล้ว เหมือนจะเป็น cutscene นะฮะ กับดักเต็มเลยว่ะ กับดักหมีนะฮะ เฮ้ย <laughs> ตรงอยู่หลังประตูเหรอ ตาแดงเชียว
Protege nuestras almas ante
มัน
Sorry to barge in like this.
ขอโทษนะ ที่เข้ามาข้างในนี้เหรอ มันผลอะไรของมันวะ
Derrama
Busco a un policía.
In Spanish I'm looking for police officer ฉันกำลังมองหาตำรวจอยู่นะฮะ
Vino aquí?
ไอ้ตำรวจที่ลงไปฉี่มันหายตัวไปใช่ไหมเนี่ย ผมกำลังมองหาตามหาเจ้าหน้าที่อยู่ เจ้าหน้าที่ที่ลงมาฉี่แถวๆนี้นะ ไม่รู้ว่าไปฉี่ผิดที่ผิดทางหรือไง นั่นเจอบัตรด้วย ตาลุงที่หายไปด้วยนะฮะ เลือดแห้งเร็วจังวะ โอ้โห เออภาค ภาค 4มันขึ้นชื่อเรื่องการที่ว่าต้องกดปุ่มแบบกระทันหันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะมันต้องสู้กับคลาวเซอร์ด้วยเนาะในภาคเก่าที่มันเขาเรียกอะไรที่มันจะมีปุ่มเด้งขึ้นมาให้เรากดอะถ้ากดผิดแล้วเราก็อาจจะ over ได้นะฮะ เมื่อกี้นี้เสียงร้องใครคุณตำรวจ หรือ
This is not good.
Hunter Lord Key นะฮะ Hunter Lord โอเคมีกระสุนปืนอยู่10นัดฮะ มึงมาตามหาคนโดยพกกระสุนมาแค่10นัดถ้าเป็นผมผมจะพกมาสัก1,000นัด <laughs> แบบพร้อมยิงแลกแจกแถมไปเลย10นัดนี่กูพอกูยิงไหมเนี่ย เออ นี่มันกระต่ายหรือเปล่าวะศพกระต่ายหรือศพไอตัวบีเวอร์วะ ไม่เห็นหูมันเลยไม่รู้ว่าหูยาวไหม นี่ซุปอะไรเนี่ย
Man, that stinks.
โอ้ยพระเจ้าโคตรแหวะ มึงจะกินลงไปได้ไงเนี่ยต้มอะไรก็ไม่รู้นะต้มมั่วมากกูยิงหัวมันก่อนที่มันจะลุกขึ้นมาไหม อ้าวแล้วเล็งไม่ได้ด้วยนะ ไม่ให้เล็งที่ไอ้ศพคนนี้ด้วยนะฮะ คือไม่ให้ผมยิงอ่ะ Why แป๊บนึงดิ ประเด็นคือได้ยินเสียงแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย <laughs> แผนที่ก็ไม่มีขึ้นบอก กลับทางเก่าเหรอ อ๋อได้กุญแจมาใช้ตรงนี้เหรอเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้สำรวจนะฮะกด O confirm โอเค use นั่นแน่เราใช้พลังจิตในการเสียบกุญแจอีกแล้วนะฮะ โอ้มีไฟฉายกับเขาสักทีตั้งนานแล้วมึงเพิ่งจะงัดไฟฉายออกมา โอ้ยเวียนหัวเหมือนกันฮะเดี๋ยวนะผมยังปรับ motion sickness ไม่ได้คือตอนนี้ยังรู้สึกเวียนหัวอยู่นะฮะมันยังหมุนเร็วอยู่ ต้องเล่นมันสักพักนึงถึงจะเริ่มชินกับการหมุนนะฮะ อะไรวะเนี่ย หนู มีวอลอ่ะแล้วก็มีเอกสารอ่ะ แต่อ่านไม่ได้นะฮะ อะไรวะมันอ่านไม่ออกอะ อาจจะเป็นภาษาสเปนหรือเปล่า คือผมนี่โคตรล็อกแรกเลย <laughs> เขามีแต่แหวกหญ้าให้งูตื่นอันนี้แหวกผ้าให้งูตื่น ไม่ใช่ ต้องเจอวอลแล้วไหม อ้าวเจอเจ้าหน้าที่แล้วอ่ะเจอโคตรไวเลย ตาแดงปากค้าง
I read you.
ฉันได้ยินคุณ
What's your situation?
อันนี้คือไอ้ตำรวจแว่นนะฮะตำรวจแว่นก็โดนไปด้วยเราทิ้งมันเฝ้ารถไว้ไงตอนที่เราออกมาตามหาไอ้คนนี้นะฮะ
The hell's going on?
ว้าวEscape from the Hunter Lord อ๋ออันนี้คือมันขึ้นเป้าหมายบอกด้วยโห ดูรูปศพแล้วแม่งก็คือชวนแหวงกันนะ คือถ้าเป็นผมผมก็เริ่มรู้แล้วนะว่ามันต้องมีเกี่ยวกับลัทธิอะไรบางอย่างนะฮะดูดิมันมีสัญลักษณ์แล้วก็มีภาษาแปลกๆเต็มไปหมดเลย ลังนั้นคือทุบได้ไหมนะ มันคือลังระเบิดหรืออะไรเอ่ย มีดอยู่ไหนก่อน โอเค อะไรวะ ภาคนี้พังลังไม่ได้เหรอ หรือว่าลังมันแข็งเกินกว่าจะใช้มีดแทงวะ หรือไม่ใช่ลังแบบนี้ที่พังได้ นี่มันจะไม่ให้ตัวหาของอะไรเลยเหรอ ชอุ๊ย
What was that?
นั่นใครอ่ะ ฟูแดส ยังต้องถามอีกเหรอ ในบ้านมีใครอยู่อีกแล้วนอกจากเรา ก็เจ้าของบ้านไง เฮ้ยโหพอเปลี่ยนมาเป็น first person
No fucking way.
นี่คือเหตุผลที่ไม่ให้กูยิงตอนนั้นใช่ไหมเนี่ยไอ้แท้เอ้ย คอมึงพับแล้วมึงยังลุกมาได้อีกเหรอ
This just keeps getting worse.
แฟนคุณคอพับแต่นี่มึงคอไม่ได้พับไม่ใช่แฟนคุณแต่นี่คือตะลุงตะลุงตะลุง ตะลุงคอพับตะลุงคอพับ มึงตายจริงไหมเนี่ย ซัดไป3 ดอกมันมีอะไรเยอะๆอยู่ด้วยเหมือนหนอน มันคือน่าจะเป็นปรสิตนะฮะ โดนไป1 ดอก ด้วยความที่ <laughs> งกกระสุน เฮ้ยมีคนอื่นด้วยเหรอ What ไม่ได้มีคนเดียวเหรอ กระสุนปืนอยู่ไหน ขอหาจุดปลอดภัยก่อนเลย ห้องนี้เราลิ้นชนชักก็เปิดไม่ได้มันจะเข้ามาแม่ โอ้ยแสงแม่งสะท้อนทำให้มองไม่ค่อยเห็นบางจุดด้วย คือตอนนี้จะให้ตัวใช้กระสุนแค่ ดอกเดียวว่างั้น มีแค่10 นัดนี่ให้ตัวใช้แค่นี้ใช่ไหม มันบุกเข้ามาแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โห เข้าเบ้าหน้า นี่ไงล่ะโดนเตะตามสไตล์ลีออน มันไปไหนแล้ววะมองไม่เห็นน่ะ นี่กูเตะมันหายออกจากบ้านไปเลยเหรอ เข้าเบ้าหน้าเฮ้ย อ๋อได้อยู่ เอ้าเฮ้ยไม่ทัน เอ้ยเอ้ยมันอยู่ไหนวะ มุมแม่งโคตรอับ อยู่ไหนเนี่ยหายไปในความมืดได้ด้วยเหรอ ไอ้พวกนี้เวลาฆ่าแล้วมันไม่ drop ของอย่างไอ้นั่นว่ะอย่างภาคเก่าเลยว่ะ แย่จัง นี่กระสุนตูเหลืออยู่4 นัดแล้วนะ ไม่ให้เพิ่มด้วยหรือกูหาไม่ดี อะไรเนี่ย คือผมจำทางออกไม่ได้ทุกคน จะออกจากที่นี่ยังไง ออกจากที่นี่ยังไงก่อนแม่งเพิ่งเริ่มเล่นหลงทาง อ๋อตรงนี้ไงตอนที่เราเข้ามาคือตรงนี้เออใช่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 นี่ไงนี่ไง อ้าว แล้วใครมาขังกูล่ะ What แล้วออกยังไง ออกหน้าต่าง แม่กุญแจ ทำไมมันเป็นการแทงวะมันไม่ฟันวะ อ๋อเดี๋ยวนะภาคนี้มีชั้น2ด้วยเหรอ เออภาคที่แล้วก็มีชั้น2นี่หว่าจะว่าไป นี่คือตูต้องกระโดดลงทางชั้น2เหมือนกับภาคที่แล้วเหรอ ปิดประตูล็อกแล้วปรากฏว่ามีคนอยู่ข้างใน เป็นไงล่ะบอกแล้วให้พกกระสุนมาสัก1,000 นัด พกมา10 นัดตอนนี้เหลือ4แล้วเป็นไงล่ะ เริ่มต้นมาศัตรู3ตัวทำกูเสียเลือดไปครึ่งหลอดเป็นไปได้เนาะ <laughs> ยังไม่ถึง ติดต่อหา
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
ฮันนิแกนฮะจริงๆด้วยโอ้ยภาพโคตรสวยฮันนิแกนตัว
President's daughter, Baby Eagle.
จริง
It's likely she's in this village.
หัวท้าปากชมพูจ๋า เลย
Our intel was correct then. Well done.
สวยกว่าตอน ที่เป็นภาค4
Need a location on a nearby lake.
ธรรมดาอีกอะอย่างเจ๋ง
She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here.
เร็วเข้ามีบางอย่างที่ ไม่ปกติกับคนพวกนี้นะฮะ
My escorts are...
ใช่ไม่ปกติอย่างแรงกูมีกระสุน4 นัดมันจะฆ่ากูแล้ว
Gotta go. Talk later.
ฉันต้องไปแล้วไว้เจอกันไป โอ้โห1 2 3 3กับ4 นัด
Let myself out.
เอ้ย โอ้นึกว่าตูต้องสู้ด้วยกระสุน4 นัด พระเจ้า มึงขว้างขวานใส่กูปะเนี่ยไม่ขว้างด้วยวะ ปล่อยเราเฉยเลย โอ้ยลีออนเอ้ย เกือบโดนล่อหลังแล้วไหมล่ะ Head for the lake ให้ตรงไปที่ lake ทะเลสาบนะฮะแต่ว่าประเด็นคือกระสุน4 นัด โอ้โหโคตรอุ่นใจเลยว่ะ <laughs> ให้กูไปที่ทะเลสาบด้วยกระสุนปืน4 นัด อุ้ยเลือดเต็มเลย โอ้โห เลือดหรือสีทาสีก็ไม่บอก ทำไมทาสีไม่ทั่วสะพานอย่างนี้ล่ะ เทรนใหม่เหรอ นึกว่าจะทาสีแบบไม้เป็นสีแดงแบบว่าให้ตัวสะพานจะได้เห็นชัดๆใช่ไหมว่าตรงนี้เป็นไม้อะไรเงี้ย เผลอเจอแล้วกู เฮ้ยอีกายิงได้ป่ะ ปกติยิงอีกาเราจะได้ของนะฮะนี่กูยอมเสีย1นัด แล้วของที่ได้คืออะไร gunpowder ว่ะโอเคคุ้ม แต่ว่ามัน craft ยังไงก่อน <laughs> อีกาที่ไหนมันพกดินปืนวะ เชี่ย ไม่ใช่เสียงเรานี่ ใครก่อน เสียงใครอยู่แถวนี้ นี่แน่จ้วง เราได้กระสุนปืนมานะฮะรีบ reload ก่อนเลย กดอะไรเอ่ยสี่เหลี่ยมโอเค ผมได้ยินเสียงคนอะแต่ว่าผมมองไม่เห็นตัวมันอะ อย่าบอกนะแม่งอยู่ข้างใน เฮ้ยแต่ภาคนี้หาของยากเหมือนกันนะเนี่ย มีกระสุนปืน14นัดนะฮะ และไอ้บวก1คืออะไรเอ่ย นี่เราเจอจุด save แล้วล่ะทุกคน แล้วลังเครื่องมือมันอยู่ไหนเนี่ย ควรจะมีลังหรือเปล่าวะ An attack case has been add นี่ไงของที่เรานั่นมานะฮะ แล้วมันเข้ามาอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไง คือ storage ไม่มีลังเครื่องมือแล้วนะฮะอยู่ที่จุด save และของที่เรามีก็คือเจ้าสองสิ่งนี้โอ้ยอย่างแจ่ม นี่ แป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอะ charm นะฮะ บวก 30% handgun ammo bonus ว้าวใส่เลยครับ อ๋อมี charm มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอแล้วเคสนี่โกเคสนี่คืออันที่เราได้มาใช่ไหม เปลี่ยนไปทำไม What เปลี่ยนกระเป๋าของเราสีเงินให้เป็นสีทองดูเป็นคนมีสตังค์อ๋อ charm นี่ห้อยอยู่ตรงกระเป๋าเหรอ โอ้แต่ถ้าเกิดใส่แล้วเราจะได้ handgun ammo ครับโบนัสอ๋อ 30% แจมแมว customize case คืออะไร อะไรก่อน แล้วอันนี้ Register Shortcut นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวนะ กดยากจังวะเอาไว้ตรงข้างล่างนะฮะ shotgun แล้วมันจะหมุนยังไงโอเคกำลังเล็งอยู่ โอ้มีดมีพังด้วยครับ เหมือนภาค2เอ้ยเดี๋ยวตูอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้ save โอ้โหไม่ค่อยชินเลยว่ะยังไม่ชินปุ่ม อันนี้เราจะย้ายโอเค เราจะจัดนะฮะจัดของเสน่ห์ของภาค4คือการจัดของ จัดของนะฮะ เอามีดเอาไว้ ข้างล่างเลย และนี่คือปืนที่ได้มานะฮะจากการ ซื้อใน store นะฮะ2กระบอก <laughs> ส่วนไอ้ที่ห้อยกับเคสกระเป๋าสีทองนี่คือเป็นโค้ดที่ได้มาจากพร้อมแผ่นเกมนะฮะไอ้ที่ห้อยที่ craft ของแล้วจะนั่นขึ้น craft ได้เลยไหม มันต้องใช้ของด้วยโอเค อันนี้ปืนของเราใช่ไหมอันนี้คือ Sentinel 9 กับ Skull Shaker นะฮะเป็น shotgun อย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปลองดูนะฮะตอนนี้ตูมีไม้ตายเว้ยมี shotgun อยู่2นัด ปืนพกก็เลยมีกระสุนเพิ่มขึ้นหน่อยโอเคแล้ว10 บวก 1นี่คืออะไรวะ ทำไมมันถึงบวกอีก1อ่ะ11เฮ้ยยังไม่ได้ save เลยนี่หว่า ช่างมัน คือผมว่าผมต้อง save แล้วคงไปเล่นต่อกลางคืนนี้กว่าคือแสงสะท้อนมันทำให้ผมมองไม่ค่อยเห็นทางนะฮะ คือในเกมอะเวลาอัดคลิปมันคงไม่รู้หรอกว่าสะท้อนมันเป็นยังไงนะแต่ว่าในตอนนี้ที่เล่นจริงมันสะท้อนแล้วมันมองไม่เห็นจริงๆนะฮะงั้นเอาไว้พบกันใหม่ใน part ที่2นะฮะอันนี้เป็นปฐมบทไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บ